ทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จ ถ้าเราจิ้มเข้าไปเนี่ยทำเนียบผู้ประสบความสำเร็จก็จะโผล่ขึ้นมาให้เรากดดูนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่ง Sapphire รายได้ สามหมื่น ตำแหน่ง Jade รายได้ ห้าหมื่น ตำแหน่ง Ruby รายได้ หนึ่งแสน ตำแหน่ง Pearl รายได้ หนึ่งแสน ต่อเนื่องติดต่อกัน สาม เดือน ตำแหน่ง Emerald รายได้หลักแสนบาทต่อเนื่องติดต่อกัน หก เดือนนะครับ ตำแหน่ง Millionaire สำหรับผู้ที่มีรายได้หลักล้านบาทต่อเดือนนะครับนะต่อเดือนนะ Blue Diamond นะครับสำหรับผู้ที่สามารถช่วยเหลือผู้คนที่เป็นลูกตรงให้ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Emerald ด้านซ้ายหนึ่งคนด้านขวาหนึ่งคนนะเราก็จะอยู่ในตำแหน่ง Blue Diamond นั่นเอง Black Diamond คือช่วยลูกตรงห้าคนนะครับเราก็สามารถพาคนของเราหรือตัวเราเองเนี่ยเข้ามาทัวร์ตำแหน่งผู้ประสบความสำเร็จนะครับได้บ่อยๆนะครับดูฮะแบบนี้เลยนะมีผู้คนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้ดูนะคือตำแหน่งเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงรายได้นะครับอยากรู้ว่าใครนะอยู่ตรงไหนแล้วก็มีรายได้เท่าไหร่แล้วนะครับเราก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้โอเคนี้นะนะครับทุกคนก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเองนะตำแหน่งอื่นๆนะครับ